สนับสนุนโดยคัดสรรจากวัตถุดิบคุณภาพคงรสชาติต้นตำรับ น้ำแกงพร้อมปรุงรอยไทย ใครทำก็อร่อย
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ Stop Loss หยุดหลงทางในตลาดหุ้นกับบรรยากาศการสรุปตลาดหุ้นภาคเย็นพร้อมกับการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนไปพร้อมๆกันนะครับในวันนี้พฤหัสบดีที่ 18 กันยายน 2557 อยู่กับผมบัณฑิตประทุมตะครับแน่นอนนะครับภาพรวมของตลาดหุ้นไทยวินาทีนี้นะครับถ้าเห็นตั้งแต่ช่วงเช้าลักษณะตลาดหุ้นไทยตอนนี้ยังคงยืนอยู่ในแดนสีเขียวนะครับและถ้าย้อนกลับไปดูปัจจัยเมื่อคืนที่ผ่านมาหนีไม่พ้นประเด็นเรื่องของการประชุม FOMC ที่หลายคนยังคงจับตาอยู่เพราะว่าสะท้อนออกมาแล้วนะครับว่าเรื่องของการประชุม FOMC ในครั้งนี้แน่นอนว่าถ้อยแถลงยังคงมีมุมมองในเรื่องของการปรับขึ้นของดอกเบี้ยหลังจากนี้ช้าลงไปนะครับหลังจากที่มีการคาดการณ์ว่าอาจจะมีการปรับขึ้นดอกเบี้ยเร็วกว่าที่คาดไว้ฉะนั้นสะท้อนจากมุมมองนี้แน่นอนว่าค่ำคืนที่ผ่านมาดัชนีดาวโจนส์ขึ้นไปสูงสุดตลอดกาลนะครับขึ้นไปปิดที่ระดับกว่า 17,100 กว่าจุดในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาสะท้อนให้เห็นทั้งตลาดหุ้นในยุโรปก็มีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะครับรวมไปถึงตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้ก็รับข่าวประเด็นนี้แล้วก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นกันเกือบจะทุกตลาดเช่นเดียวกันกับตลาดหุ้นไทยที่วันนี้ยังคงเห็นสัญญาณบวกขึ้นนะครับและที่สำคัญดูเหมือนว่าการบวกขึ้นในช่วงท้ายตลาดจะบวกขึ้นมาค่อนข้างแรงมากถึงกว่า 10 จุดครับฉะนั้นไปดูบรรยากาศตลาดหุ้นไทยวินาทีนี้นะครับหลังจากที่ปรับตัวขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจะเห็นว่าการปรับตัวยังคงบวกต่อเนื่องครับล่าสุดตอนนี้นะครับบวกขึ้นมาถึง 11.67 จุดนะครับยืนอยู่ที่ 1,582.31 จุดครับในขณะที่มูลค่าการซื้อขายนาทีนี้อยู่ที่ประมาณ 44,000 กว่าล้านบาทครับ ส่วน5อันดับหลักทรัพย์วันนี้ที่มีการเปลี่ยนแปลงและก็ปรับเพิ่มขึ้นเป็นบางตัว True ยังมาแรงอยู่ทุกๆวันนะครับในเรื่องของการซื้อขายวันนี้ภาพรวมยังมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นครับเฉียด 13 บาทแล้ววันนี้บวกขึ้นมา 40 สตางค์ล่าสุดยืนอยู่ที่ 12 บาท 90 สตางค์ครับในขณะที่แกรนนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นมาวันนี้ค่อนข้างแรงพอสมควร 18% ครับบวกขึ้นมา 40 สตางค์ล่าสุดยืนที่2บาท 62 สตางค์ครับในขณะที่ KBank นะครับวันนี้บวกขึ้นมา 40 สตางค์ครับขออภัยครับ KTB นะครับกรุงไทยแบงก์บวกขึ้นมา 40 สตางค์ครับล่าสุดยืนอยู่ที่ 24 บาท BBL ธนาคารกรุงเทพวันนี้เห็นสัญญาณการปรับตัวลดลงแต่ลงมาแค่เล็กน้อยนะครับ1บาทวันนี้ล่าสุดยืนที่ 210 บาทและ KBank ปรับบวกขึ้นมา 6 บาทนะครับยืนอยู่ที่ 234 บาทครับ ดูจากมุมมองนี้จะเห็นนะครับว่าภาพรวมของกลุ่มแบงค์นะครับที่เป็นกลุ่มหลีดตลาดเริ่มปรับตัวขึ้นมาแบบนี้หลายคนก็คงมีการคาดการณ์เอาไว้นะครับว่ากลุ่มแบงค์น่าจะกลับมาสามารถยืนอยู่ในตลาดและก็หลีดตลาดได้ในช่วงนี้เช่นเดียวกันครับในขณะที่มุมมองของตลาดหุ้นไทยมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นไปดูตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียกันบ้างว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นตามดัชนีแนวโน้มมากน้อยขนาดไหนนะครับล่าสุดนะครับถ้าดูจากตลาดหุ้นในภูมิภาคเอเชียวันนี้จะเห็นขึ้นหลายตลาดเลยนะครับอย่างนิกเกิวันนี้บวกขึ้นมาถึง 178 จุดครับ Straits Times สิงคโปร์นะครับบวกขึ้นมา 2 จุด ในขณะที่ห่างเสียงฮ่องกงวันนี้จะเห็นสัญญาณการปรับลดลงมาค่อนข้างแรงนะครับส่วนหนึ่งมาจากว่าการปรับลดลงในครั้งนี้สำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนมีการเปิดเผยเรื่องของภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนนะครับที่อาจจะมีการส่งสัญญาณชะลอตัวจากเมืองต่างๆในเรื่องของราคาบ้านที่มีการปรับตัวลดลงฉะนั้นประเด็นนี้อาจจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ห่างเสียงฮ่องกงมีการปรับตัวลดลงครับส่วนไต้หวันวันนี้บวกขึ้นมา 41 จุดครับจาการ์ตาคอมโพสิตอินโดนีเซียบวกขึ้นมา 14 จุดครับตลาดหุ้นมาเลเซียบวกขึ้นมาเล็กน้อย 0.17 จุดส่วนตลาดหุ้นโซลวันนี้ปรับลดลงไป 14 จุดครับ มุมมองของตลาดหุ้นทั้งไทยและก็ในภูมิภาคยังคงเห็นสัญญาณการปรับบวกเพิ่มขึ้นอย่างนี้แล้ววันนี้บวกขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับมากถึง 11 จุดแบบนี้ตลาดหุ้นไทยหลังจากนี้จะต้องวางกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรและภาพรวมของตลาดหุ้นจะยังเป็นบวกและไปต่อได้หรือไม่เดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันครับอยู่ในสายกับเราแล้วนะครับท่านเป็นผู้อำนวยการสายงานวิจัยลูกค้าบุคคลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับคุณวิกิต ธีรวรรณรัตน์ครับสวัสดีครับคุณวิกิตครับ
ครับ สวัสดีครับ
กลับมาบวกขึ้นแรงวันนี้อีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับตลาดหุ้นไทยขึ้นมากว่า 10 จุดหลังจากนี้แนวโน้มตลาดหุ้นไทยประเมินว่าเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ถ้ามองแล้วเนี่ยในส่วนของตัวตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับมันก็ปรับตัวขึ้นมาได้ดีกว่าที่หลายคนคาดนะครับ
ครับ
แล้วก็ดีกว่าที่เราคาดด้วยนะครับ
ครับ
สาเหตุหลักก็เมื่อวานนี้นะครับ อย่างที่เรียนว่าในกรณีของตัวเฟดเองจะเป็นตัวที่ชี้ชัดนะครับว่าตลาดจะมีลักษณะของการกลับมาหมุนกลุ่มเล่นไหมนะครับ ซึ่งปรากฏว่าวันนี้ก็เห็นได้นะครับ ว่าตลาดกลับมาดีขึ้น
ครับ
แล้วก็มีการ rotate หุ้น ซึ่งวันนี้ rotate กันเนี่ยนะครับกลายเป็นกลุ่มพวกรับงานนะครับ ในส่วนของพวกงานวางระบบอะไรต่างๆพวกนี้นะครับ ก็กลายเป็นว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นในกลุ่มของตัวสามารถซันเทลนะครับที่อาจจะมีการประกาศเกี่ยวกับงานที่ได้ในส่วนของคิวของทาง
ครับ
AOT เข้ามาเนี่ยนะครับ ก็ทำให้ราคาหุ้นมีการขยับขึ้นนะครับ ที่นอกเหนือไปจากนี้ก็อาจจะเป็นพวกเกี่ยวกับเศรษฐกิจดิจิทัลนะครับ ที่คนพูดถึงกันเยอะมากขึ้นในช่วงนี้
ครับ
เพราะว่าในส่วนของตัวระบบนะครับ การวางพวกตัวโครงข่ายอินเทอร์เน็ตให้ครอบคลุมทั่วประเทศตรงนี้อาจจะต้องมีการลงทุนเพิ่มเติมเข้ามาอีก ก็หุ้นที่เชื่อมโยงเนี่ยนะครับ ก็อาจจะได้อานิสงส์ไปด้วยนะครับ แล้วก็หุ้นที่เกี่ยวกับการวาง
ครับ
งานวางระบบอะไรต่างๆ ก็อาจจะมีการกลับมา trading กันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวของ Interlink นะครับล็อกเล่นะครับ หรือซันเทลเป็นต้นนะครับ วันนี้ก็อาจจะเป็นหุ้นที่วันนี้มีการ rotate เข้ามาเล่นกันเยอะนะครับ ก็คิดว่าในวันพรุ่งนี้น่าจะเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจับตามองนะครับ
ครับ
ในเรื่องของการเล่นขึ้นต่อนะครับ นอกเหนือไปจากนี้เนี่ยก็จะเป็นพวกกลุ่มที่ laggard ก่อนหน้านะครับก็อย่างเช่นในส่วนพวกตัวโรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือกอะไรต่างๆนะครับ
ครับ
ก็วันนี้ก็เริ่มมีเห็นหลายตัวเนี่ย ยืนได้นะครับ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมานะครับ แล้วก็ในรอบนี้ที่เห็นเด่นชัดสุดขึ้นมาก็คือตัวของ iFEC นะครับ อันนี้ก็คงจะเป็นลักษณะของการเลือกหุ้นนะครับ
ครับ
ในการเก็งกำไรในช่วงตลาดแบบนี้นะครับ
ครับหลังจากก่อนหน้านี้ภาพรวมของกลุ่ม โรงงานไฟฟ้าพลังงานทางเลือกที่เป็น laggard กลุ่มสื่อสารตอนนี้ยังถือว่า laggard อยู่ด้วยไหมครับ
ใช่ครับกลุ่มสื่อสารด้วยนะครับก็ไม่ว่าจะเป็นพวกตัวของInTouch
ครับ
Advance นะครับหรือว่าจะเป็นตัว DTAC ก็แล้วแต่นะครับแนวโน้มผมว่าถ้าราคาย่อๆลงมาเนี่ยการจะเก็บหุ้นเอาไว้สำหรับเล่นรอบหน้าเนี่ยกลุ่มสื่อสารน่าสนใจครับ
ย่อลงมาสำหรับกลุ่มสื่อสารยังคงน่าสนใจแต่ถ้าไปดูภาพรวมของดัชนีตลาดหุ้นไทยในช่วงนี้ถ้าจะประเมินจากการที่วันนี้ปรับตัวขึ้นมาค่อนข้างแรงหลังจากนี้มุมมองแนวโน้มการขึ้นไปทดสอบด้านบนอย่างถ้าประเมินเอาไว้ก่อนหน้านี้ประมาณสัก
ครับ
1,600 จุดยังมีความเป็นไปได้มากน้อยขนาดไหนครับ
ถ้ามองจากดัชนีแล้วนะครับ 1,590 1,600 เนี่ยยังคงเป็นแนวต้านหลักอยู่นะครับแต่ผมคิดว่าผมให้น้ำหนักสำคัญกับการเลือกหุ้นเป็นรายตัวมากกว่าละนะครับณตอนนี้ซึ่งถ้ามองเห็นกันแบบนี้ก็คืออินเด็กซ์เนี่ยขึ้นได้จะขึ้นไม่ขึ้นก็แล้วแต่แต่ขอให้ยืนเขียวแบบนี้นะครับปรากฏว่าหุ้นที่เป็นรายตัวเนี่ยขึ้นได้ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นการเลือกหุ้นในลักษณะของการดัก
ครับ ครับ ครับ
rotation flow ก็ได้นะครับหรือจะดักหุ้นที่มี
ครับ
story หนุนเป็นรายตัวก็ได้นะครับก็
ครับ
เลือกซื้อดักในลักษณะนี้น่าจะได้ gap ส่วนต่างกำไรได้ดีกว่าที่จะมานั่งจับตาดูตัว index นะครับ
ถ้าดูจากลักษณะของตัวจะน่าสนใจกว่านะครับในกลุ่มแบงก์เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นมาวันนี้ก็ lead นำตลาดขึ้นมาหลายตัวพอสมควรฮะ
ครับวันนี้ก็ถือว่าเหนือความคาดหมายอีกเหมือนกันครับเป็น
ครับ
sector ใหญ่นะครับในกลุ่มธนาคารพาณิชย์ที่ปรับตัวขึ้นมาได้ดีก็ยังคงมองนะครับว่าแรงซื้อคืนแน่นอนครับว่า 2-3 วันทำการก่อนหน้านี้ทุกคนกลัวกันว่าเฟดจะมีการส่งสัญญาณอะไรไหม
ครับ
หรือว่าในส่วนของตัวกนง.เองจะมีการส่งสัญญาณเกี่ยวกับดอกเบี้ยอย่างไรบ้างนะครับ
ครับ
แรงขายที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็เลยทำให้หุ้นในตัว blue chip ทั้งหลายโดยเฉพาะธนาคารพาณิชย์เองก็ปรับตัวลงมาหลังจากจบ XD ไปก่อนหน้าก็วันนี้ผมว่าน่าจะเป็น flow ของการซื้อคืนนะครับเพราะว่าหุ้นถูกขายไปก่อนหน้าแล้วก็ถ้ามันไม่ได้มีปัจจัยลบอะไรเนี่ยผมว่าตลาดหุ้นก็อาจจะมีการกลับมาซื้อคืนในหุ้นกลุ่มที่ถูกขายไปก่อนหน้าเช่นตัวของกลุ่มธนาคารพาณิชย์
อันนี้จะเชื่อมโยงกับกลุ่มของอสังหาริมทรัพย์หรือ property บ้างไหมครับหลังจากที่กนง.มีการคงอัตรานโยบายดอกเบี้ยไว้ครับ
ถ้ามองกันในกลุ่มบ้านวันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับตอบรับในเชิงบวกหมดไม่ว่าจะเป็นพวก LPN นะครับศึกษาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับก็
ครับ
บวกแหละครับเพราะว่าอย่างที่กนง.ส่งสัญญาณออกมาเนี่ยก็น่าจะเป็นปัจจัยที่เป็นด้านบวกกับราคาหุ้นในกลุ่มนี้
ถ้าดูจากลักษณะในช่วงนี้หลายตัวหลายกลุ่มมีการปรับตัวบวกขึ้นมาในกลุ่มไหนที่ยังคงเสี่ยงไหมครับในช่วงนี้สำหรับการเข้าไปลงทุนหรือการเข้าไปเล่นเพื่อเก็งกำไรในระยะสั้นครับ
แนะนำเลือกตัวที่ laggard แล้วกันครับเพราะว่าตลาดที่ขึ้นมาในรอบนี้ยังมีบางตัวที่ไม่ค่อยได้ขึ้นนะครับก็อาจจะเป็นตัวที่มีโอกาสที่จะ
ครับ
chase up หรือว่าไล่ตามดัชนีขึ้นมาเช่นล็อกเล่นะครับ
ครับ
หรือจะเป็นตัวที่ lead ตลาดก็ได้นะครับอย่างเช่นตัวของกลุ่มสามารถแบบนี้นะครับแล้วก็ ตัวที่เกี่ยวกับโรงไฟฟ้าพลังงานทางเลือกอะไรต่างๆก็น่าจะเป็นตัวที่ lead ตลาดได้เหมือนกันก็ยังแนะนำในตัวของ iFEC นะครับ
ครับสำหรับในช่วงบรรยากาศที่ผ่านมาตลาดหุ้นไทยค่อนข้างปรับตัวขึ้นมาร้อนแรงแบบนี้หลายคนที่เพิ่งเป็นบัญชีใหม่เข้ามาในเรื่องของการลงทุนในช่วงนี้ยังคงแนะนำให้สามารถเข้ามาลงทุนได้ไหมครับ
หมายถึงภาพรวมใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ผมว่าตอนนี้ตลาดโดยรวมนะครับอยากจะเข้ามาเก็งกำไรในภาพสั้นเนี่ยควรที่จะ กำหนดกลยุทธ์ในการจำกัดเม็ดเงินเอาไว้สักหน่อยหนึ่งก็ดีเหมือนกัน
ครับ
นะครับแล้วก็ มองว่าตลาดที่ดีกว่าคาดรอบนี้น่าจะมีแรงซื้อคืนไปอย่างน้อยก็จนถึงช่วงของกลางๆสัปดาห์หน้าแหละนะครับ
ถึงปลายสัปดาห์หน้าเลยนะครับ
ครับ
ฉะนั้นถ้าประเมินในช่วงนี้อาจจะต้องจำกัดในเรื่องของเม็ดเงินการลงทุนกันสักเล็กน้อยนะครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณวิกิตครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ มุมมองจากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงนะครับแน่นอนว่าถ้าใครเป็นมือใหม่ในช่วงนี้อาจจะเข้ามาเล่นในระยะสั้นจำกัดในเรื่องของวงการเข้ามาเล่นกันสักเล็กน้อยแล้วก็ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนนะครับในขณะถ้าไปดูภาพรวมแน่นอนว่าปัจจัยหลักอย่างที่บอกไปครับเรื่องของการประชุม FOMC ในค่ำคืนที่ผ่านมายังคงสะท้อนภาพบวกนะครับในตลาดหุ้นหลายภูมิภาครวมไปถึงในไทยด้วยนะครับที่รอปัจจัยนี้อยู่ฉะนั้นหลังจากนี้ครับกลุ่มที่ยังคงน่าสนใจจะเป็นลักษณะเหมือนการหมุนกลุ่มเล่นไปเรื่อยๆอย่างที่คุณวิกิตแนะนำไปนะครับจะเป็นกลุ่มงานวางระบบที่ยังคงน่าสนใจและก็ถือว่ามีการ laggard ไปก่อนหน้านี้อย่างตัวสามารถยังคงน่าสนใจนะครับแล้วก็รวมไปถึงตัวของ Loxley ยังคงสามารถลงทุนได้นะครับแล้วก็ตัวที่กลับมา lead ตลาดในช่วงนี้ลักษณะเป็นการซื้อคืนในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับหลังจากที่ก่อนหน้านี้มีแรงเทขายออกไปครับนี่ก็เป็นกลุ่มหรือหุ้นต่างๆที่น่าสนใจในเรื่องของการลงทุนช่วงนี้จากบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงครับเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามเรื่องราวการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนกันต่อจากบริษัทหลักทรัพย์ CIMB ครับ